โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง In Art Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยครับ TP-link Tripod นะครับ Tripod หรือ Tripod นี่แหละ เป็นหลอดไฟตัวสมาร์ทนะครับ สามารถปรับสีได้ 16 ล้านสีเลย ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้าง โอเค แกะมานะครับ จะมีเป็นตัวหลอดไฟตัวทาพูนะครับ ก็กับคู่มือ แค่นี้นะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับแสงกับตัวสีผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแอปพลิเคชัน แล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดแอปทัว ทาพูออกมานะครับ เปิดแอปขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค ตัวแอปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอโทรศัพท์ให้ดู
โอเคครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากการที่เราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วก็ <coughs> ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลื่อนไปที่หลอดไฟของเรานะครับ ก็คือตัว L530E นะครับ ก็เลือกเป็น L530 ได้เลย โอเค เมื่อเลือกหลอดไฟแล้วครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวหลอดไฟกำลังกระพริบอยู่นะครับ ก็ให้ <coughs> เลื่อนมาเพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ของหลอดไฟนะครับ Tapo นะครับ ก็รอโทรศัพท์มือถือกับหลอดไฟค้นหากัน โอเค เมื่อเจอแล้วก็จะให้ทางหลอดไฟเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ที่เป็น 2.4 GHz นะครับ ก็เลือก 2.4 ของภายในบ้านได้เลย โอเคครับ เมื่อ เราเจอ Wi-Fi แล้วก็กดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดถัดไป ก็รอตัวหลอดไฟจับคู่กับ Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้เราก็ตั้งชื่อหลอดไฟได้เลยครับว่าชื่ออุปกรณ์ตัวนี้อยู่ห้องไหนอะไรยังไง ก็ตำแหน่งจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรก็กำหนดได้เลย เลือกชนิดหลอดไฟครับ หลอดไฟเพดานหรืออะไรก็เลือกได้เลย โอเค แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ โอเค เมื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ กดเสร็จสิ้นได้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าสั่งการด้วยเสียงนะ ถ้าเรามีพวกลำโพงก็สามารถตั้งค่าได้เลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งการให้หลอดไฟ ด้านหลังผมนะครับ เปิดผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวก็ ปึ๊บ นี่ง่ายได้เลยครับ สามารถสั่งการผ่านแอปได้เลย เราจะปิดไฟก็ปิดผ่านแอปได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูการตั้งค่า พวก สีแล้วก็ ความสว่างของไฟนะครับ ตอนนี้ก็ ลองเปลี่ยนเป็นหลอดสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นหลอดสีแดง สามารถเปลี่ยนผ่านแอปได้เลย โอเค ต่อไปความสว่างเราสามารถลดได้เลยนะครับ หรือจะเหลือนี้แค่นี้หรือจะให้สว่าง 100% โอเค แล้วก็ เป็นแสงสี อันนี้สว่าง 50 นะครับ เราต้องการให้สว่าง สุดๆก็ ดันไปได้เลย เรามาดูตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อที่เรา ชื่ออุปกรณ์ที่เรา ตั้งไว้นะครับ ว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหน ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ต่อไปนะครับ Preset เราสามารถตั้งค่าเป็นแสง ตอนนี้ ตัวแสงจะเป็นแสงออกเป็นสีส้มนะครับ เราต้องการให้มัน ขาวขึ้นเราก็เลื่อนมา เป็นไว้นะครับ ก็จะเป็นแสงสีขาว หรือถ้าจะให้ขาวกว่านี้ก็จะเป็นแสงออกสีฟ้าๆไปแล้วนะครับ ก็ ผมต้องการเป็นแสงประมาณสีขาว ก็ประมาณตรงกลางแล้วกัน ส่วนความสว่าง ปรับได้เหมือนกันครับ 100% ก็จะสว่างขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเวลากลางคืนนะครับว่า จะปรับ อะไรได้เยอะ คือความสว่างกลางคืนจะสว่างแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเวลากลางคืนนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ เวลากลางคืนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง เปิดปิดหรือลดแสงในเวลากลางคืนนะครับ แสงมันจะค่อยๆมืดไปทีละนิด โอเค ต่อไปถ้าเราอยากแก้ไข เราไม่ชอบแสงออก สีขาวๆนะครับ เราชอบแสงแนววอร์มๆก็เราสามารถเปลี่ยนเป็นสี ออกเหลืองได้เลย ก็ สามารถปรับได้ในแอปได้เลย นะครับ ส่วน ถ้าเราอยากปรับสีสันของห้องเราให้มี สีสันมากขึ้น อยากเปลี่ยนแสงไฟเป็นสีอื่น เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้เลยครับ สีแดง หรือจะเป็นสีเขียว สีม่วง อันนี้จะเป็นค่าพื้นฐานนะครับ เราสามารถปรับ เฉดสีได้ หลากหลายสีได้เลย อย่างเราอยากได้สีชมพู ใช่ไหม มันจะดูเป็น สามารถปรับได้หลายสีเลย โอเค เดี๋ยวกลับไปสีเริ่มต้นที่เป็นสีแสงไฟปกตินะครับ จะเป็นสีขาว ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ